สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับคอฟุตบอลนะครับแนะนำเว็บดูบอลสดฟรีทุกลีกทุกนัดนะครับโปรแกรมการแข่งขันไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลผลบอลสดนะครับครบจบที่เดียวนะครับโคตรชัดจัดเต็มต้องดูสด.cm นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่ง CM หรือว่าการจัดระดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งกองกลางนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 70 ตัวนะที่ผมคัดมาก็ผ่านหูผ่านตาแล้วตัวไหนที่แบบค่าพลังไม่ไหวเลยจริงๆผมก็ไม่เอาเข้ามาจัดแล้วกันก็เพราะว่ากองกลางเนี่ยมันมีตัวค่าพลังดีๆ เยอะมากๆ แล้วก็มีหลายร่างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่าง CM ที่สามารถเล่น ที่ตีบวกขึ้นเม็ดแดง แล้วก็มาเล่นกองกลางได้เป็นตำแหน่งรอง OVR ก็จะลดแค่1นะครับก็โอเคครับตัวต่อตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นโอลาลูนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่งบน้อย แล้วก็ถนัด 2 เท้า แล้วก็สามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ work rate ดีมากๆ work rate คือแบบสูงๆ แล้วก็เป็นตัวที่น่าใช้งานมากสำหรับคนงบน้อยเนี่ยคือใช้งานได้แบบชิลๆเลยนะโอลาลูตัวนี้นะถนัด 2 เท้าวิ่งขึ้นวิ่งลงพลังงาน 5 ดาว แล้วก็ skill ก็ 4 ดาวด้วยนะครับ พลังแฝงอะไรเนี่ยดีหมดเลย ก็มีplaymaker ด้วยนะตัวนี้สำหรับคนงบน้อยผมว่าเล่นอยู่ระดับ top ได้เลยนะโอลาลูนะครับก็ให้เป็น A บวกเลยครับตัวแรกนะครับ โอลาลู ตัวต่อไปก็เอมิชาตัวนี้สำหรับคนงบน้อยมีดีแค่ความไวแล้วก็4ดาวด้วยนะครับ แต่พลังอื่นๆผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็อยู่ระดับกลางๆตัวนี้ B แต่จริงๆใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ ตัวต่อไปก็จะเป็นมาคิซิโอตัวนี้ถ้าเกิดเป็นเม็ดส้มเนี่ยพลังจะดีกว่าเบลลิงแฮมตัว TY ตัวเล็กนะ แต่ใช้งานจริงๆผมว่ายังดีเยี่ยมอยู่ เพราะว่าสามารถเล่นเกมรับเกมรุกได้แบบสบายๆ แล้วก็ 4 ดาวด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นบัลลัก2ร่างนี้ร่างนี้คือเก่ามากๆนะร่างนี้ผมให้ B นะครับแล้วก็เพราะว่า speed เนี่ย81 นอกนั้น 80 ค่อนข้างเยอะแล้วครับส่วนบัลลักตัว top เลยตัวนี้เป็นบัลลักสายแบบว่าคุมจังหวะแดนกลางนะก็พลังเกมรับเนี่ยก็ประมาณ 85 นอกนั้นดีหมดเลยพลังเกมรุก 4 ดาว แล้วก็ยิงไกลเนี่ยได้หมดเลย เรื่องของความคล่องตัวก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆ เล่นจริงๆ ผมว่าโหดมากๆนะตัวนี้ยืนตำแหน่งดี แต่จะไม่เด่นในเรื่องของการพาบอลไปข้างหน้านะครับจะเน้นในเรื่องของการยิงการส่งบอลซะส่วนใหญ่ แล้วก็การดักบอลในเวลาเล่นเกมรับนะครับ ก็แนะนำให้อัพโลเวล3แล้วตัวนี้ผมให้ S นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นซาวิดสามร่างเลยร่าง TS ร่าง CS ร่างน้ำเงินร่างยูโรตัวนี้พลังจะไล่ๆกันเลยครับก็ตัวนี้จะดีสุด แต่จะไล่ๆประมาณหลัก 3-4 หน่วย ตัวนี้ก็จะดีสุดแล้วก็รองลงมาแล้วก็ตรงนี้ จริงๆซาวิดเล่นได้หมดเลยนะทั้ง2แล้วก็มันถนัด 2 เท้าด้วย สามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเพราะว่ารูปร่างมันสูงใหญ่work rate จะเป็นแบบสูงกลางเป็นกองกลางสายเกมรุกนะครับสายเกมรุกที่ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมให้ A นะครับแล้วก็ 2 ตัวนี้ผมให้A เลย 2 ตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นกูลิตนะ ตัวนี้ก็จะมี4ร่างเลยร่างไอคอนร่างแลกเปลี่ยนร่าง TY แล้วก็ร่างยูโรตัวท็อปเลย ก็ตัวยูโรเนี่ยจะจ่ายบอลดีกว่าตัว TY เนี่ยนิดนึงเรียกว่านิดนึงเลยนะครับ นอกนั้นพลังเนี่ยใกล้เคียงกันห่างกัน 1-2 หน่วย 2 ร่างนี้นะ แต่ work rate ตัวยูโรจะเป็นสูงกลางนะครับ แล้วก็พวกไอคอนแลกเปลี่ยนสูงกลางหมดเลย ยกเว้น TY สูงสูงนะครับสำหรับผมที่ผ่านมาที่ผมเคยจับรหัสอื่น แล้วก็รหัสตัวเองนะครับที่มีกูลิต TY นะผมรู้สึกว่าตัวนี้คุ้มค่าที่สุด แล้วก็ work rate ที่เป็นแบบสูงๆเนี่ยมันสามารถเล่นได้หมดเลย CDM แล้วก็กองกลางนะครับ แต่ถ้าใคร อยาก OVR ไม่ลดเอาไปเล่น CM เนี่ยก็ต้องเป็นนี่ครับเนี่ย ตัวเป็นกูลิตยูโรนะ เพราะว่า OVR มาลดแค่1นะครับ ส่วนตัวเนี้ยถ้าเกิดเอาไปเล่น CM OVR มันจะลดเยอะนะ แต่จริงๆมันเล่นได้ครับ ไม่มีปัญหานะ ในโหมด Head to Head สบายนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ให้ S บวก แล้วก็ตัว TY ผมก็ยังให้ S บวกอยู่นะ สบายครับ แล้วก็ตัวแลกเปลี่ยนผมก็ยังให้อยู่ที่ A บวกนะครับ แลกเปลี่ยน 2 ตัวนี้ร่างเหมือนสตางห่างกันนิดเดียวเหมือนกันนะห่างกันนิดเดียว แต่เล่นจริงเหมือนกันครับ แค่กรอบรูปไม่เหมือนกันนะ2ตัวนี้เหมือนกันเลยครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสแตนอะไรเนี่ยสแตนครูอะไรสักอย่างของรูมาเนียตัวนี้เล่นได้ครับ ตัวผิวสายผิวนะเล่นได้แบบสบายสำหรับคนงบน้อยก็เป็นเพชรในตมเลยตัวนี้ผมให้เป็น A บวกเลยตัวนี้นะพลังแฝงครบมากๆนะตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปเลออนกอเลกราตัวนี้ผมให้ A นะครับก็สามารถเล่นได้ 3 ดาวรูปร่างสูงใหญ่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะสบายนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นมัทธิอุสนะก็จะมี 3 ร่างร่างยูโรใหญ่ TY แล้วก็ MLS นะตัวนี้ก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับร่างถ้าเกิดรวมถึงภาพพลังเนี่ยตัวนี้จะดูดีสุด แต่ค่าพลังเฉลี่ยเนี่ยห่างกัน 2-3 หน่วยนะไม่เยอะครับเขาเรียกว่าห่างกันไม่เยอะเลยนะครับส่วน 2 ร่างเนี่ยมันจะเล่น CM ได้นะเล่น CM ได้ปกติเลยแล้วก็ CDM เนี่ยก็เล่นได้นะครับ3ร่างเลยนะครับก็ถ้าเกิดเอา OVR ลดแค่1เนี่ย ก็ต้อง เล่น2ร่างเนี้ยผมว่าโอเคเลยนะ2ร่างเนี้ยโอเคเลยเพราะว่ามีพลังปอดเหล็กด้วยนะเฉพาะร่างนี้นะครับแต่ร่างนี้เล่น CM ได้ผมว่าดีเลยแล้วก็2ร่างนี้ก็เล่นได้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น TY กับ MLS เนี่ยเรื่องของพลังเนี่ยจะแตกต่างตรงที่พลังเกมรับและเกมรุกตัว CM เนี่ยเกมรุกจะดีกว่าพลังนะครับส่วนตัว CDM เนี่ยเกมรับจะดีกว่า แต่จริงๆเล่นได้หมดผมว่าเล่นได้หมดนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ดีถ้าเล่นใน CM ผมให้ S หมดเลยนะตัว3ตัวนี้ผมให้ S เลยถ้าเล่น CM นะให้ S เลย3ร่างเลยนะครับเพราะว่าห่างๆกันมากๆก็เล่นได้หมดเนี่ยผมว่าเล่นพอๆกันเลยครับถึงพลังมันห่างไม่ค่อยเยอะนะผมว่าพลังมันห่างแบบไม่แบบโดดเป็น5 6อะไรเงี้ย speed แบบว่าห่างกัน7 8อะไรเงี้ยมันห่างกันแค่2 ถึง 3มาเล่นจริงๆเหมือนกันเป๊ะเลยครับเล่นจริงๆนะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ตัวมัทธิว TY เนี่ยจะมีพลังปอดเหล็กนะครับเวลาเราโดนนำแล้วพลังงานมันจะเพิ่มมาบวกพิเศษมานะเนี่ย2ตัวเฉพาะตัวนี้นะพลังแฝงปอดเหล็กนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นซิเลียนกี้ตัวนี้สำหรับคนงบน้อยถนัด2เท้าเล่นแบบชิวๆ work rate แบบโอเคแล้ว work rate กลางๆนะครับแล้วก็เล่นแบบชิวๆต้องระวังเรื่องของพลังเกมรับที่ไม่ค่อยดีนะแต่เรื่องของเกมรุกเนี่ยผมว่าโอเคการจ่ายบอลถนัด2เท้าเนี่ยเล่นแบบชิวๆตัวนี้ก็ A บวกเลยครับ ตัวต่อไปก็เป็น Seedorf ตัวนี้ OVR 96 เนี่ย ถ้าเกิดไปเทียบกับปัจจุบันเนี่ย OVR 9798 เนี่ย ตัวนี้พลังยังกินอยู่นะบางตัวนะครับ ตัวไหนที่มา 9798 กิบใหม่ๆเนี่ย Seedorf 96 ยังกินอยู่นะ เพราะว่า stat มัน 94 ช่องนะยังเล่นได้แบบชิวๆนะตัวนี้ 90 เลยนะครับ ถึง OVR จะน้อยแต่เล่นได้แบบ เล่นแบบสบายอ่ะผมว่าเม็ดส้มอ่ะสบายอยู่อ่ะยังสบายอยู่นะพลัง 94 ช่องในเรื่องของมันจะเด่นในเรื่องของการเล่นเกมรุกการพาบอลไป เพราะว่ามีความพลิ้วความแข็งด้วยนะครับ Seedorf ตัวต่อไปก็เป็นเรเมลูตัวนี้ผมให้ A เลยตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นเด็กคลาวสองร่างนี้แตกต่างอยู่แล้วร่างนี้มา RW แต่เล่นกลางได้นะครับ ก็จะสามารถอัพสายฟ้าเพิ่มความเร็วได้ แต่พลังแฝงก็จะหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนเด็กคลาวตัว CM เนี่ย พลังก็จะอัพในเรื่องของโล่ได้กล้ามได้นะครับ แล้วก็พลังแฝงคือครบเครื่องเหมาะกับ manager มากๆนะ ตัวนี้เด็กเขานะครับสำหรับคนที่แบบว่างบไม่ค่อยเยอะอยากเอามาเล่น manager เนี่ยสบายครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เอามาเล่นกองกลางได้ แต่ผมว่าไม่ค่อยเหมาะนะ ผมว่าพลังเกมรับมันค่อนข้างที่จะน้อยแล้วมัน 3 ดาวด้วย ถ้าเกิดมันมา 4 ดาว ผมว่าสวยเลย เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสองตัวนี้ผมก็จัดอยู่ในประมาณ A บวกนะครับจากตัวนี้จัดอยู่ประมาณ A บวกเพราะว่าพลังเกมรับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลย ตัวต่อไปก็จะเป็น V ดาวตัวนี้ก็สามารถเล่นได้อยู่ครับ Work Rate ก็เป็นแบบว่ากลางสูงนะเป็น CM สายเกมรับ สามารถเล่น CDM ได้นะครับ แต่พลังงานคือน้อยมากๆผมตัวนี้ผมให้ A นะให้ดีเลย แล้วก็กุนโดกันตัว CM ตัวนี้ผมให้ A แล้วก็แบ็คแฮมตัวนี้ พลังเรื่องของความไวเนี่ยจะตกไปแล้ว แต่ในเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็การยิงเนี่ยคือดีมากๆ แต่ติดตรงที่มัน 3 ดาวนะ ผมว่ามันติดตรงที่ 3 ดาวแต่เหมาะกับ manager ถามว่าเล่น Head to Head เล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ก็ไม่ค่อยเด่นครับ ไม่ค่อยแบกอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ A บวกนะครับ A บวกค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ตัวต่อไปชาฮาโนกูลเนี่ยสองร่างนี้ร่างนี้จะวิ่งไวกว่านอกนั้น พลังเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆครับ เรื่องของการจ่ายบอลการเลี้ยงบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน ก็อยู่ในเกณฑ์ ยังดีอยู่ให้ประมาณ A บวกนะสองร่างนี้ แต่ผมว่าซื้อร่าง TS คุ้มกว่านะครับ ตัวต่อไปสตีเวนเจลาตัวนี้ 3 ดาวแทบจะตก meta ไปนะเจลาต้องรอร่างใหม่นะ ตัวนี้ผมให้แค่ A ผมว่ายังเฉยๆมากๆนะ ตัวนี้เจลายังเฉยๆมากๆนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นซินดินซีดานเป็นกองกลางสายเกมรุกนะครับ work rate คือแบบสูงกลางขนาด 2 เท้า พลังเรื่องของความไวก็ประมาณ 90 กว่านะ94 การยิงการส่งบอลคือดีหมด แต่จะมีข้อเสียในเรื่องของความอืด เวลาเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่ มันจะอารมณ์เหมือนกูลิตครับแต่ผมว่ากูลิตมันพลิ้วกว่า เพราะว่ามันมีเลี้ยงเร็วนะตัวนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ TIS นะครับ TIS จะไม่ถึง S บวกนะผมว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นเบลลิงแฮมมันก็จะมีร่าง UCL ร่าง TS ใหญ่ TS รอง แล้วก็ CM แล้วก็TY แล้วก็ C อันนี้มันเอามาซ้ำนะ เดี๋ยวก็ไว้ข้างล่างเลยเอามาซ้ำนะครับ ก็มีประมาณนี้นี่ แล้วก็ร่างยูโรเล็กก็สำหรับคนงบน้อย ก็เล่นแค่ยูโรกับTY เล็กแต่สบายนะถ้าใครแบบอยากให้เบลลิงแฮมแบบเกมรุกโหดๆก็เล่นร่าง CM นะเนี่ยพวกนี้ CM จะโหดเลยครับ แต่พลังตัว UCL เนี่ยตัวนี้จะดีสุดนะครับเนี่ยเอ้ยพลังร่าง CM ตัวยูโรโมเมนต์จะดีสุด แล้วก็ลองมาเป็น ตัว UCL ส่วนถ้าเกิดสมดุลน่ะสองร่างเนี้ยเล่นได้สบายครับ เพราะว่าพลังห่างกัน 1-2 หน่วยนะครับสองร่างนี้สบายเลย แล้วก็มี TY ใหญ่เบลลิงแฮม TY ใหญ่เดี๋ยวผมเอามาหรือเปล่านี่ครับ TY ใหญ่ ก็เล่นร่างนี้ แนะร่างที่ผมแนะนำให้เล่นนะที่แบบว่าประหยัดงบแล้วก็คุ้มราคานะผมก็แนะนำเป็น TS ตัวรองหรือว่าตัวใหญ่เนี่ยสบาย แล้วก็ลองมาก็เป็น UCL ร่างนี้แพงมาก แล้วก็ลองมาเป็น TY สบายเลยครับสองร่างนี้ผม A A แล้วก็ร่างTY A บวกแล้วก็ร่างนี้S เลยตัวนี้ S เลยนะ เพราะว่าใช้งานดีจริงครับ แล้วก็ค่อนข้าง meta ด้วยครับเนี่ย S เลยสองร่างนี้คือ S เลย แล้วก็ร่างนี้S แล้วก็ร่างนี้ก็ S ธรรมดานะครับก็สามร่างนี้ผมให้ S บวกเลยเพราะว่ามันใช้งานเล่นเล่นในเกมค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะ เรื่องของเกมรับเกมรุกเนี่ยคุ้มค่ามากๆครับ แล้วก็ รูปร่างมันค่อนข้างที่จะ meta ด้วยมีความไวแล้วก็มีความคล่องตัวเล่นเกมรับได้ ค่อนข้างที่จะ บังคับง่าย แล้วก็ไม่ได้อืดอาดเหมือนซีดานซีดานจะบังคับยากกว่านะครับผมรู้สึกว่าเบลลิงแฮมจะเล่นง่ายกว่านะครับเบลลิงแฮม ก็มันเรื่องของความคล่องตัวด้วยนะครับเบลลิงแฮมคือเล่นง่ายครับแล้วก็รูปร่างคือสูงใหญ่อะไรเงี้ยสูงใหญ่ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าตัวเล็กจนเกินไปนะครับรูปร่างค่อนกลางพอดีเหมือนอารมณ์แบบกุลิตนะครับค่อนข้างที่สบายนะครับ ตัวต่อไปเป็นบูโน่กิบไลท์ตัวนี้แบบตัดเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ก็ตัดไปเลย 3 ดาวนะครับ แล้วก็เควินเดบอยตัวนี้ก็ยังอยู่ก็จะมีร่างTY ยูโรเล็กยูโรใหญ่ยูโร The Moment นะ แล้วก็ CM ถ้าร่างที่คุ้มที่สุดที่น่าเล่นนะ ผมว่าร่างยูMoment ครับ Moment กับ CM ตัวนี้ 2 ร่างเนี่ยคือน่าเล่นที่สุดละเพราะว่าพลังมันค่อนข้างที่จะโอเค เหมาะสมกับราคา ถ้าเกิดเราอยากเล่น TY เนี่ยผมว่าขยับไปเล่นเนี่ยผมว่าเล่นง่ายกว่านะครับ เพราะว่าพลังเดบอยตัวนี้ค่อนข้างจะตกแล้ว แล้วก็แต่ตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะ ตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะครับ แต่ผมว่าตัวนี้สุดกว่านะครับ ใครไม่ไหวก็มาเล่นเนี่ยเล่นได้ครับเล่นได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดแนะนำก็ผมว่า2ร่างเนี่ยโอเคแล้วสำหรับคนงบเยอะแล้วก็งบน้อยเนี่ย ก็โอเคครับเดบอย The Moment ผมให้ S เลยนะครับ แล้วก็ตัวเดบอยตัวนี้ผมให้ S บวก S นะ แล้วก็เดบอย98 S นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมให้ A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเดยอง work rate แบบสูงกลางเป็นกองกลางสายตัวปั้นเกม work rate สูงกลางมีความพลิ้วความไวความคล่องตัวสูงนะตัวนี้เล่นได้สบายครับเดยองตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนิดนึงนะแต่พลังเกมรับก็ยังกลางๆนะก็สามารถเล่นได้นะผมให้ตัวนี้ผมให้ S นะตัวนี้ดีมากๆนะความคล่องตัวการเก็บบอลคือดีเลย ก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเดปอตัวนี้พลังคล้ายๆกับเดยองนะแต่เดยองจะได้เร็วแล้วก็พลิ้วกว่านะครับแต่เรื่องของ รูปร่างเนี่ย เดปอจะค่อนข้างจะโอเคกว่านะครับพลังเกมลงเกมรับ work rate คือเหมือนกันสูงกลางแล้วก็สี่ดาวเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ก็ให้เป็น A บวกนะครับเฟอร์กูสันต้องตัดไปเลยครับ3ดาวแต่พลังจริงมันดีนะ3ดาวตัดไปเลยครับแล้วก็บาริล่าตัวนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีแต่มีข้อเสียคือรูปร่างค่อนข้างจะเล็กนิดนึงก็ไม่มีปัญหามันก็จะอารมณ์แบบโมดิตนะครับแต่ตัวนี้4ดาวเกมรับเกมรุกเล่นได้หมดเลยอารมณ์แบบมาคิซิโอนะผมว่าอารมณ์แบบมาคิซิโอตัวนี้ผมให้ A บวกเนี่ยเล่นได้นะครับ นอยเออร์ผมให้ A นะผมว่ามันเอามาโชว์เฉยๆนะนอยเออร์ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นวาลเวเด้นะก็ผมเอามา2ร่างแล้วกัน ส่วนร่าง TS ตัวรองกับตัวนี้ผมว่าใช้งานได้เหมือนกันเลย เพราะว่าพลังห่าง 1-2 ผมลืมเอาเข้ามานะ ก็ถ้าร่างวาลเวเด้ที่ดีที่สุดก็คือเป็นร่าง RM ที่เอามาเล่น CM นะวาลเวเด้จริงๆวาลเวเด้จะเด่นในเรื่องของเกมรุกซะส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นร่างแบบ CM เนี่ยมันก็สามารถเล่นเกมรับได้ แต่ผมว่ามันก็ยังเล่นเกมรับไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้าเกิดวาลเวเด้ RM เนี่ยมัน 4 ดาวด้วยแหละครับทำให้วาลเวเด้ตัวนี้น่าเล่นกว่า มีความไว พลังแฝงสวย แล้วก็ work rate ดีมากๆ วิ่งได้ทั้งเกมอ่ะตัวนี้คือ S ตัวนี้ผมให้ S บวกนะ ตัวนี้ S บวกเลยวาลเวเด้นะ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะสบาย แล้วก็ส่วนตัวนี้ 3 ดาวผมให้ S 3 ดาวผมให้ S ก็อยู่ S บวกเลย เล่นง่ายมากวาลเวเด้นะวิ่งขึ้นวิ่งลงสบายครับ มีความไวสูง แล้วก็รูปร่างก็สูง100ประมาณ80 ก็ค่อนข้างที่โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดิวเบอรี่ฮอลตัวนี้ก็4ดาวด้วยครับ สามารถเล่นได้แก่พลังก็ยังไม่ค่อยสวยนะ แต่ดีที่มันมา4ดาวก็เล่นได้ครับ A บวกนะครับ แล้วก็เวลอนตัวนี้ผมให้ A บวกนะ A บวกเลย ที่แบบว่ากองกลางที่แบบใครหาอยู่นะสำหรับคนงบไม่ค่อยเยอะนะเล่นเวลอนเนี่ยสบายรูปร่างดี แล้วก็ work rate กลางๆ เป็นกลางๆแบบสาย playmaker นะเล่นสบายมากๆ ตัวต่อไปก็จะเป็นโทนี่โครสตัวนี้2ร่างนี้ร่างนี้มันจะ3ดาว แต่นี่จะเป็นโทนี่โครสที่ดีที่สุดก็คือ4ดาว ตัวนี้ผมให้ S เลยโทนี่โครสใหญ่ถนัด2เท้านะให้ S เลยนะถนัด2เท้าแล้วก็พลังเกมเกมรับเกมรุกเนี่ยโอเคมากๆนะ ก็จะเด่นในเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็การยิงนะแต่โทนี่โครสใหญ่ตัวนี้มาความไวคือเวอร์มากๆนะความไวแต่จะมีข้อเสียในเรื่องของพลังงาน แนะนำอัพตรงที่บวกพลังงานครับบวก10ไปนะบวกพลังงานนะพวกโล่อะไรพวกนี้อัพโล่ไปเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ผมให้แค่ A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นบูโน่เฟอร์นันตัวนี้ผมให้ S เลยตัวนี้ฮะ แค่แบบเท้าแค่ข้างซ้ายมันแค่ไม่ดีนอกนั้นคือดีหมดเท้าขวานะพลังแฝงคือครบมากๆ แล้วก็พลังเรื่องของแดนกลางคือดีมากๆความไวความคล่องตัวการจ่ายบอลเท้าขวาคือโคตรดี แต่ข้อเสียเลยคือเท้าซ้ายคือแย่ไปหน่อยเป็น3นะเท้าซ้ายนอกนั้นดีหมดเลยนะเล่นได้หลายโหมดด้วยครับเนี่ยสบายมากๆครับ4ดาว <coughs> ตัวต่อไปก็จะเป็น ลาบิโอนะตัวนี้ก็จะมี2ร่างนะร่างนี้ห่างกัน 1-2 หน่วย ผมว่าร่างนี้ห่างกันแค่แต่สามารถเล่นได้อยู่ครับเล่นได้อยู่นะครับ3ดาวนะเล่นได้อยู่นะครับก็ผมให้แค่ A บวก2ร่างนี้ A บวก ตัวต่อไปก็จะเป็นบาสเตียนสวายไตเกอร์ตัวนี้มาพลังใหม่คือ buff มาโคตรเวอร์นะเรื่องของความไวแล้วก็ buff 4ดาวด้วยปกติบาสเตียนเนี่ยจะ3ดาว ก็สามารถเล่นเกมรับเกมรุกรูปร่างเนี่ยคือแบบว่าสูงประมาณ183ตัวค่อนข้างที่จะหนาพลังแฝงคือครบเลยตัวนี้ S เลยนะครับบาสเตียนนะไม่ค่อยมีคนใช้นะจริงพลังมันโคตรเวอร์นะ4ดาวด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโซกาเตสตัวนี้ผมแค่ S นะถ้าเล่นแดนกลางผมให้แค่ S นะ ผมว่าแค่ S เลยโซกาเตสก็จะอารมณ์แบบซีดานเลย แต่ซีดานจะได้ในเรื่องของพลังแฝงที่ครบในการเล่นโหมด manager head to head อะไรพวกเนี้ยผมว่าซีดานพลังแฝงมันครบกว่านะแต่ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ครับมันจะพิ้วพิ้วกว่าซีดานนิดนึงนิดๆหน่อยๆไม่ค่อยห่างนะไม่ค่อยห่างนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟาเบียนหลุยตัวนี้ก็มาใน work rate กลางๆ สามารถเล่นCDM ได้ แล้วก็กองกลางได้ก็จะเท้าขวาก็จะเป็น 3 เท้าซ้ายก็เป็น 4 ตัวแบบสูงๆหน่อยตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ผมให้แค่ A บวกนะ อารมณ์แบบเวลอนนะทรงเดียวกับเวลอนเลยครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดีแคนไลท์สองร่างนี้เลยห่างกันแค่1 stat ไส้ในนะห่างกันแค่1นะ1ถึง2ก็ 3 ดาวดีแคนไลท์ก็สามารถเล่นกลางได้ใครที่แบบชอบกลางแบบว่าเกมลุกไอ้เกมรับกลางแบบว่าเน้นเกมรับเป็นหลักแล้วก็มีการจ่ายบอลที่ดีก็สามารถเล่นได้ดีแคนไลท์ผมก็ตัวนี้ผมตัวใหญ่ผมให้ S นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมให้ A ให้บวก A บวกนะครับ แล้วก็ สบายเซอร์ตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าเล่นนะผมตัดไปเลยตัวนี้ตัดไปเลยสบายเซอร์นะครับแล้วก็มาที่โมดิตเลยโมดิตก็จะมี4ร่างร่างที่ดีที่สุดก็จะมีร่างตัวนี้เลยโหดเลย ส่วนร่าง 98 กับ 97 ห่างกันนิดเดียว ถ้าเกิดใครอยากเล่นโมดิตนะผมว่าเล่นร่างเนี้ยสบายครับ 98 97 เพราะว่า stat เนี่ยห่างกันไม่ค่อยเยอะนะก็กินกันไม่เยอะ ก็โมดิตก็จะมีข้อเสียในเรื่องของรูปร่างเล็ก แล้วก็พลังงานที่น้อย แต่เรื่องของการจ่ายบอลการพลิกตัวการทำเกมคือโคตรดีนะ เพราะว่ามันพลิ้วมากๆ แล้วก็เลี้ยงบอลแบบติดเท้าอะไรเนี่ย ล็อกหลบล็อกหลบเวลาอยู่แดนกลางสบาย ล็อกหลบจ่ายบอลแล้วก็หมุนตัวเนี่ยไวมากๆแล้วตัวนี้ก็ให้S เลย S เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จริงๆสองตัวนี้ผมก็ให้ S ได้นะแต่ผมให้ S เลย3ตัว S เลยตัวนี้ แล้วก็ร่างนี้ A บวก <coughs> ตัวต่อไปก็วิตินยาตัวนี้4ดาวด้วยนะครับรูปร่างค่อนข้างจะเล็กอารมณ์แบบโมดิตเลยครับสามารถเล่นได้นะมี2ร่าง แล้วก็ร่าง 97 กับ 99 เนี่ยห่างกันประมาณ 3-4 หน่วยนะ3ก็ ตัวโมเมนต์จะดีกว่าแน่นอนครับตัวโมเมนต์จะดีกว่าแต่เล่นจริงๆอ่ะเล่นได้หมดเลย2ร่างนี้ให้ S เลยนะครับ2ร่างนี้ S เลย แล้วก็วิตินยา UCL S นะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวสุดท้ายละอันนี้มันซ้ำนะอันนี้ก็ซ้ำเดี๋ยวผมไว้นี่ก่อนตัวสุดท้ายก็จะเป็นวีล่า2ร่างตัวนี้คือยังใช้งานได้ดีอยู่ครับแต่ร่างวีล่าตัว 99 เนี่ยคือ stat คือมาจากอนาคตนะครับคือเล่นได้แบบยาวๆเลยนะวีล่าสายเกมรับแล้วก็เปลี่ยนเลนได้ด้วยนะครับเรื่องเกมรับเนี่ยผมว่ามันโนหนึ่งค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วโนหนึ่งเลยนะ ก็สามารถเล่นเกมรับอะไรเนี่ยสบายเกมรุกก็เล่นได้ครับเพราะว่าพลังตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ buff มาเวอร์เกินนะครับก็ตัวนี้ก็วีล่าผมให้ S เลยถ้านะตอนนี้ S เลยนะครับ แล้วก็ วีล่าตัวนี้ผมให้S นะตัวนี้ยังให้ S อยู่นะตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับกองกลางที่ผมให้ S บวกเลยผมว่ากูลิตเนี่ยคุ้มแล้วก็เบลลิงแฮมเนี่ยทั้ง3ร่างคือคุ้มนะแล้วก็เควินเดบอยวอลเวเด้แล้วก็วีล่าผมว่าตัวอ้างพวกเนี้ย เป็นมาตรฐานเลยนะ แต่บางทีก็พวกซีดานอะไรพวกเนี้ยก็ S บวกได้ครับแล้วแต่คนนะแต่ผมให้เนี่ยร่างเนี้ยผมว่าคุ้มที่สุดละเนี่ยที่แบบ meta จัดๆเลยกูลิตเบลลิงแฮมเดบอยวอลเวเด้วีล่านี่คือแบบ the best เลยครับ ส่วน S เนี่ยเล่นได้สบายครับเนี่ยใครอยากให้มัตติอุสเป็น S บวกนี่ก็ให้ได้นะบัลลัง S บวกนี่ก็ให้ได้แล้วแต่คนนะแล้วก็ซีดานก็ให้ S บวกได้นะพวกโซเต้ก็ให้ S บวกได้นะก็ความคิดของผมก็ประมาณนี้แล้วกันผม S บวกพวกเนี้ยคุ้มเนี่ยเล่นเกมเนี่ยเก่งโคตรๆนะพวกเนี้ยเก่งหมดเลยแต่ S เนี่ยไม่ใช่ไม่อ่อนไม่เก่งนะคือเก่งมากๆครับเก่งหมดเลยครับแล้วก็ A บวกนี่ก็เล่นได้ตามงบเลยนะ A บวกนี่ก็เก่งเหมือนกันแล้วก็ A กับ B เนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่ละผมว่า A กับ B ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็มีประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าคัดมาไม่หมดทุกตัวหรอกครับเพราะว่ามันเยอะมากๆนะกองกลางแล้วก็เอาแบบที่พอผ่านหูผ่านตาแล้วก็พอจับต้องได้แล้วก็พลังสวยแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ